วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาฉลองเที่ยวเชียงคานยุคโควิดนะครับ อี พี หนึ่งของเราประมาณหมื่นวิวหมื่นวิวหมื่นวิวนะครับ ปะปะปะ โอ้ โห ขนมใส่ไส้นะครับทุกคน ใครที่ไม่เคยกินนะฮะ ก็ไม่ต้องกิน
เป็นตาจับง่ายเนาะวิวมึงลองจับมันดู
ได้ <laughs> ผู้ใดสิจับไปก่อนวะนี้ คือบอคือบอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดูเจนะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมาฉลอง พัน วิวให้กับคลิปเที่ยวเชียงคานยุคโควิดนะครับ อี พี หนึ่งของเราแต่ว่าตอนนี้ก็คือพุ่งไปแล้วที่ สองพัน กว่าวิวนะครับผมวันนี้พาเพื่อนๆมาที่สุขใจแลนด์นะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับบ้านฝางนะฮะ มากันทั้งหมด ห้า คนนะฮะตอนนี้ก็อาหารของเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยนี่ข้าวข้าวเหนียวนะครับทุกคนก็คือ อยู่ในห่อแบบนี้โอ้โห <laughs> จับบ่ครับ
บัวบัวบัว
โอ้ยตาย จับบ่ครับ ไปมาจากช่องไหนครับ
ยังไม่มีช่องเลยค่ะ
ยังไม่มีช่องอันนี้พี่เบสจากนรกทิพย์นะครับ น้ำตาลจาก
น้ำตาลไดอารี่
เยี่ยม
แต่ยังไม่มีช่องนะ
บิกเกอร์ครับ ไม่บิกเกอร์มีช่องอยู่
ค่าน้ำแข็งซุ้มมะเขือยังไม่ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ
นี่นี่นี่ทุกคนดูครับ อุ้ย ชูบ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  ปะปะ ปะ โอ้ โห อันนี้คือขนมใส่ไส้นะครับทุกคน ใครที่ไม่เคยกินนะฮะ ก็ไม่ต้องกิน
ผมพ่อ
และนี่คือการเฉลิมฉลองให้กับ หนึ่งพัน วิวคลิปเที่ยวเชียงคานของเรานะครับผม เย้ ทุกคนเดี๋ยวไปดูบิ๊กเกอร์ทำอะไรนะฮะโทษเด้อโทษเด้อ
เกียร์ปลาครับตอนนี้กำลังเกียร์ปลา
โอ้โห ปลาลายปะนี่ตัวนี้สูนี่มาอุ้ยไม่ยับยิง <laughs> เกือบมันตกน้ำนี่
อุ้ยมันก็ปั่นง่ายแต่นึกว่าปั่นหน่อยๆมึงเห็นหน่อยๆ
อืม
มัน
ดู
เอาสู
เหนียวเลยมันปั่นมาได้แล้ว
ติดคอมันเลย
มึงนะมึงนะมึงนะ
ตายรถ
ทางร้านบอกว่าปลานิลไม่มีพะนะ
เห็นปะ
โอ้โหอืมนี่เหรอตัวที่บอกว่าใหญ่ๆอ่ะ
อืมนี่ละตัวนี่ละ ไซส์นี่แหละที่เรากำลังกินอยู่
ปลาเพิ่นคือบอกมาจับให้เฮาอยู่นี่โลดซะนะ
เบียก
นี่มือกู
คือสิลึงคนแท้มึงบ่ย่านถูกจับไปกินบ่
เป็นตาจับง่ายเนาะบิวมึงลองจับมันดู
ได้ว้า ผู้ใดสิจับไปก่อนวะนี้
มันสวบ
ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยติดตามนะครับแล้วก็รับชมมาจนตอนนี้ก็ สองพัน กว่าวิวแล้วนะครับคลิปนั้นแล้วก็มี อี พี ที่สองก็น่าจะเกือบพันวิวแล้วเหมือนกันแต่ว่าคลิปที่สองอ่ะผมขอไปอยู่ที่ประมาณหมื่นวิวหมื่นวิวหมื่นวิวนะครับ คือบอคือบอ
มันผู้ใดหาร้อย
ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ช่วยกันติดตามนะครับเราจะไปไหนกันต่อแล้วทุกคนไปไหนกันต่อครับ
หมายถึงว่าไปไหนก็ได้ ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านสุขใจแลนด์แล้วนะครับผมตอนนี้จะไป จะไปที่วัดถ้ำผาเกิ้งต่อนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าที่นั่นมีอะไรให้ดูบ้างนะครับเดี๋ยวว่าไปเจอกันที่นั่นเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่วัดถ้ำผาเกิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับผมจะน่าชื่นชมขนาดไหน ไว้ไปชมกันครับอันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่จอดรถของเรานะครับผม อ่ะ แสงเยอะไปหน่อย สวยมากๆเลยนะครับดู นี่นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับบรรยากาศที่วัดแห่งนี้ ใครที่ยังชมไม่จุใจก็ <laughs> ลองมาดูกันได้นะครับ ก็มีพระอาจารย์สุวรรณนะครับ ที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดแห่งนี้ มีพญานาคตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน ตัวใหญ่แบบมากๆ เดี๋ยวให้ดู ดู ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับสำหรับทริปในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นการแบบฉลองอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ไปไหนนะ ก็มีประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ